เยี่ยม นี่นะครับผมฝากเพลงด้วยนะครับผม น้องนุกน้องปายนะฮะ
ครับ
ครับ
น่ารักมากๆเขายังน่ารักเดิมและเป็นเด็กที่แบบว่ากันเองมากๆผมกล้าการันตีเลยบอกเลย แต่ขอขอก่อนลาสักนิดได้ไหม
ครับ ครับ
ร้องแล้วสบตากันหน่อยแล้วแบบเธอคือพลังพิเศษได้ไหมสบตาสบตา
เอา
นิดนึงนิดนึง
อ่ะ แต่อ่าโอเค
สบตากันสบตาแล้วร้องร้อง
อ่ะเดี๋ยวใช่ไหมใช่ไหม
เสียงเสียง
มองตามองตา
ยังไงอย่างนี้เหรอ
อ่า
อ่ะจับงั้นจับ
สบตา
ต่อ
ร้องแล้วมองแล้วมอง
เอาแล้วตอนเนาะ โอ้
อ่า
ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ
ครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมาย
ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้
จูบเล ยจูบเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฝากด้วยนะพี่แจ๊คฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับแจ๊คขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับพี่
ตาม เจอกันขอของละลายนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่เจอกันครับพี่แจ๊ค
ได้ครับ
สวัสดี
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายเอฟ
ครับ
ซี ครับ
คนในค่ายนะครับฝากสวัสดีในห้างเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มันจะขุดไหม
เจอกันครับ นี่นะฮะ น่ารักเหมือนเดิมคุณนุกคุณปายเนี่ยผมบอกเลยว่า คือแฟนคลับ อาก้าการันตีเลยว่าทุกอย่างน้องเหมือนเดิมธรรมชาติซื่อง่ายๆแล้วก็กันเองอันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่ดัง ดังจริงแล้วเมื่อกี้ผมชงให้เต็มที่แล้วผมก็ แหมลุ้นเมื่อกี้ถ้าจูบไม่ฮาเลยเนี่ย <laughs> แต่อย่าเพิ่งโควิดหรืออาจจะจูบกันไม่ไม่ให้เราเห็นก็ได้ <laughs> นะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปตามเพลงนะครับผม นะน้องนุ๊กน้องปายนะครับน่ารักตาม ไอ จี เขาได้นะครับ TikTok ได้นะครับเด็กสองคนนี้น่ารักบอกได้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็แนะนำง่ายๆเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันนะฮะแล้วก็ ความ ความน่ารักความเป็นธรรมชาตินั่นแหละที่แบบทำให้คนรู้สึกว่ารักและเอ็นดูเขาสองคนนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงของคุณ นุ๊กปายนะฮะ เอฟ ซี เขาก็แชร์กันเยอะเวลาเพลงปล่อย เอ็ม วี นะครับผมนี่โปรโมทเต็มที่นะเต็มที่เลยเพื่อน